ถอดรหัสชีวิตของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน สิ่งใดที่เป็นมงคลสนับสนุนพลังงานชีวิตของคุณได้บ้างไปฟังกันค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ มีโอกาสที่จะมียศถาบรรดาศักดิ์อำนาจชื่อเสียงได้นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ ก็คือเลขหนึ่งค่ะ เป็นเลขวัน เลขกำลังวันคือเลขหกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สนับสนุนคุณอยู่นะคะ เป็นกษัตริย์โบราณที่ไม่ใช่นักรบนะคะ สายยานโพธิสัตว์ค่ะ เช่นเสด็จพ่อรห้ากรมหลวงชุมพรหรือมหาเทพองค์ใหญ่ เช่นพระศิวะ พระนารายณ์ หรือท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์นะคะ ทิศที่เป็นมงคลของคุณคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สีนำโชคคือแดงเลือดหมู อัญมณีและแร่ธาตุคือทับทิมโกเมนพลอยแดงและทองคำค่ะ คนคู่มิตรที่จะมาสนับสนุนการงานคุณได้นะคะ คือคนพฤหัสค่ะ และคนที่ส่งเสริมสนับสนุนได้อีกวันหนึ่งก็คือเลขหกค่ะ ก็คือวันศุกร์นะคะ คนที่เป็นศัตรูหรือทำอุปสรรคให้คุณได้คือคนที่เกิดวันอังคารค่ะ เพราะฉะนั้นเลขมงคลของคุณคือเลขหนึ่ง เลขห้า เลขหกค่ะ เลขที่อาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้คือเลขสามนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ มีจริยาที่ต้องตาต้องใจ รู้จักเอาใจผู้อื่นนะคะ เลขของคุณค่ะที่เกี่ยวข้องกันนะคะ คือมีเลขสองเป็นเลขวัน เลขกำลังวันคือเลขสิบห้าค่ะ คุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ในสายยานโพธิสัตว์นะคะ จะเป็นกษัตริย์หญิงโบราณค่ะ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่บางพระองค์นะคะ หรือว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมได้ค่ะ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกค่ะ สีมงคลที่ควรใช้คือสีขาวไข่มุกไข่ไก่สีเหลืองอ่อนหรือสีเครื่องเงินค่ะ อัญมณีหรือแร่ธาตุคือเพชรไข่มุกขาวค่ะ คนที่จะเป็นมิตรกับคุณได้ดีก็คือคนวันพุธธาตุน้ำนะคะ คนที่สนับสนุนคุณหน้าที่การงานการเงินได้คือเลขแปดธาตุลมค่ะ เป็นพระพุธกลางคืนนะคะ ส่วนที่เป็นเส้นศัตรูกันนะคะอาจปะทะหรือชงกันได้คือเลขห้าค่ะพฤหัสค่ะ เลขมงคลคือเลขสอง เลขสี่ เลขแปด และเลขที่ควรใช้อย่างระมัดระวังคือเลขห้านะจ๊ะ คนวันอังคารค่ะ เป็นคนที่มีความกล้าความขยันและเป็นนักต่อสู้ตัวยงนะคะ เลขที่เกี่ยวพันในชีวิตของคุณก็คือเลขสามเป็นเลขประจำวันของคุณค่ะ มีกำลังเป็นเลขแปดนะคะ คุณเป็นธาตุลมค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนคุณนะคะ เป็นกษัตริย์นักรบโบราณค่ะ อย่างเช่นเทพเจ้ากวนอู เทพสามตา องค์นาจา พระเจ้าตากสิน หรือพระนเรศวรมหาราชได้นะคะ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ สีมงคลของคุณคือสีชมพู สีโอรส หรือสีน้ำตาลนะคะ อัญมณีแร่ธาตุค่ะ คือพลอยสีชมพู หรือโกเมนเหล็กนะคะ วันอังคารค่ะ คู่มิตรที่ส่งเสริมคุณก็คือคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ธาตุน้ำ คู่สนับสนุนหน้าที่การงานการเงินนะคะ คือเลขห้าค่ะ ธาตุดิน คู่ศัตรูของคุณนะคะ คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เป็นธาตุไฟ เลขมงคลของคุณที่ใช้ได้คือเลขสาม เลขห้า เลขหก ให้ระวังเลขหนึ่งนะคะ คนวันพุธค่ะ จะเด่นทางด้านการเจรจาการสื่อสารมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ เลขประจำวันของคุณคือเลขสี่ค่ะ มีกำลังวันเป็นสิบเจ็ดนะคะ เป็นคนธาตุน้ำค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายโพธิสัตว์ที่สนับสนุนคุณอยู่มีท่านท้าวมหาพรหมพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่พระโพธิ์ศพนะคะ ทิศมงคลของคุณคือทิศใต้ค่ะ สีมงคลของคุณก็คือสีเขียวนะคะ หรือสีเขียวสดค่ะ อัญมณีและแร่ธาตุคือมรกตหยกนะคะ แล้วก็สีปรอทนะคะ คนวันพุธค่ะ คนสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ดีเป็นมิตรกับคุณก็คือคนวันอังคารนะคะ คนที่สมพลสนับสนุนคุณได้อีกวันหนึ่งคือคนวันเสาร์เลขเจ็ดค่ะ คนที่เป็นศัตรูเลขปะทะเลขชงกับคุณนะคะ คือเลขแปดราหูค่ะ เพราะฉะนั้นเลขมงคลของคุณก็คือเลขสอง เลขสี่ เลขเจ็ดค่ะ เลขที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังของคนวันพุธนะคะ ก็คือพุธกลางคืนคือเลขแปดค่ะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะเป็นคนฉลาดมีพรสวรรค์แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะแล้วก็ใจนักเลงค่ะเป็นตัวแทนของดาวเกิดคือดาวพระราหูค่ะเป็นเลขแปดนะคะมีกำลังเลขคือสิบสองค่ะเป็นดาวธาตุลมพายุนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลนะคะคนเกิดวันพุธกลางคืนก็คือพระราหูค่ะแล้วก็องค์เทพจตุคามรามเทพค่ะทิศมงคลของคุณคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะสีมงคลของคุณก็คือสีเทาเทาดำควันบุหรี่และทองสำริดค่ะอัญมณีและแร่ธาตุนะคะที่เสริมโชคลาภให้คุณก็คือพลอยสีม่วงแล้วก็อเมทิสค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์หรือเลขเจ็ดค่ะจะเป็นมิตรที่ค้ำชูคุณนะคะและคนที่สนับสนุนคุณอีกวันหนึ่งก็คือคนวันจันทร์ค่ะคือมีเลขสองนะคะเลขนะคะที่สามารถจะชงและไปปะทะกับคุณได้คือเลขสี่ก็คือคนที่เป็นวันพุธที่เกิดกลางวันค่ะ คนวันพฤหัสค่ะคุณจะมีความคิดความอ่านสติปัญญาแล้วก็มีคุณธรรมเป็นเลิศนะคะเลขประจำตัวของคุณคือเลขห้าค่ะมีกำลังวันนะคะคือเลขสิบเก้าค่ะคุณเป็นคนธาตุดินนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สนับสนุนคุณอยู่คือมีพระเกจิอาจารย์นะคะหลายๆองค์ค่ะที่สนับสนุนคุณได้นะคะทิศตะวันตกเป็นทิศมงคลของคุณค่ะสีของคุณคือสีทองแสดส้มสีเหลืองอัมพันธ์อัญมณีและแร่ธาตุของคุณคือบุษราคัมและสังกะสีนะคะคนที่เป็นเลขมงคลสนับสนุนคุณได้นะคะเป็นมิตรกับคุณคือเลขหนึ่งค่ะคนวันอาทิตย์ค่ะเลขสนับสนุนหน้าที่การงานการเงินได้คือเลขสามพระอังคารนะคะส่วนที่เป็นศัตรูชงปะทะคุณก็คือคนวันจันทร์นะคะเพราะนั้นเลขมงคลของคุณคือเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังคือเลขสองค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะมักจะมีจิตใจฝักใฝ่อยู่กับเรื่องความรักอาหารการกินนะคะงานละเอียดอ่อนแล้วก็งานศิลปะค่ะดาวศุกร์นะคะตัวแทนคือเลขหกค่ะมีกำลังยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นธาตุน้ำค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสายยานโพธิสัตว์ที่ดูแลคุณอยู่คือพระแม่กวนอิมค่ะพระแม่ลักษมีและพระพิฆเนศเจ้าค่ะทิศมงคลของคุณคือทิศเหนือค่ะสีมงคลก็คือสีฟ้าน้ำเงินอัญมณีและแร่ธาตุคือไพลินและทองแดงนะคะคนที่เป็นคู่มิตรกับคุณคือคนวันอังคารเลขสามค่ะคนที่สนับสนุนค้ำชูคุณได้นะคะคือเลขหนึ่งวันอาทิตย์ค่ะคนที่เป็นศัตรูเลขปะทะเลขชงกับคุณนะคะคือเลขเจ็ดค่ะคือวันเสาร์นะคะเลขมงคลของคุณคือเลขหนึ่งเลขสามเลขหกค่ะเลขที่ควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะก็คือเลขเจ็ดค่ะ วันเสาร์ค่ะเป็นตัวแทนของความอดทนนะคะมีความวิตกบ้างในระยะทางการดำเนินชีวิตนะคะบั้นปลายจะค่อนข้างมั่นคงค่ะเลขประจำตัวคุณคือเลขเจ็ดนะคะมีกำลังวันคือเลขสิบค่ะเป็นธาตุไฟสุมขอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณค่ะเป็นสายยานพญานาคนะคะทุกองค์หรือปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์ค่ะทิศมงคลของคุณคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะสีมงคลคือสีดำอมแดงม่วงแก่เปลือกมังคุดน้ำเงินเข้มค่ะอัญมณีและแร่ธาตุนะคะก็คือนิลไข่มุกดำและก็ตะกั่วค่ะคนที่ส่งเสริมเป็นมิตรกับคุณได้คือคนวันพุธกลางคืนคือเลขแปดนะคะคนที่สามารถประสานงานนะคะทำให้คุณก้าวหน้าได้คือเลขสี่คือคนวันพุธค่ะส่วนคนที่เป็นศัตรูปะทะคุณได้คือวันศุกร์ค่ะคือเลขหกค่ะเลขมงคลของคุณคือเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเลขที่ควรใช้อย่างระมัดระวังคือเลขหกค่ะเปิดไพ่เปิดชะตาที่แม่นยำกับศาสตร์ไพ่พรหมญาณติดต่ออาจารย์ Anya Prommayan ทักมาได้ค่ะ